หลวงปู่เดือนชัยหลุดปากพูดเลขชัดก่อนออกจากวัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวๆเกี่ยวกับหลวงปู่เดือนชัยมาให้ท่านรับชมนะคะ ซึ่งคาดว่าหลายๆท่านคงติดตามข่าวกันอยู่นะคะว่า คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้มีคำสั่งให้ พระเดือนชัยธรรมวิจโยหรือหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ซึ่งสังกัดวัดป่าสัทธาธรรมนะคะ พำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์ ถ้ำจานคูภูหินต่างนะคะอำเภอหนองสูงใต้นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ให้ออกจากพื้นที่ทันทีนะคะ เนื่องจาก มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแก่สมณเพศนะคะ แสดงตนสื่อทางวิญญาณ และโฆษณาตนเองผ่านสื่อต่างๆ ผิดธรรมวินัยและกฎระเบียบคำสั่งของมหาเถรสมาคม โดยหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ได้เดินทางออกจากสำนักสงฆ์นะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะคะ โดยเก็บข้าวของนะคะ บรรดาลูกศิษย์เก็บข้าวของขึ้นรถกระบะนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปเอ่อสององค์นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ไปด้วยรถทะเบียนคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่บ้านเหล่าหลวงนะคะ ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ใกล้ๆกับคำชะโนดนะคะ ซึ่งเป็นภูมิลำเนาเก่าของ หลวงปู่เดือนชัยนะคะ โดยก่อนที่หลวงปู่เดือนชัยนะคะ จะออกเดินทางนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาส่งมากมายเลยนะคะ โดยข้าวของของพระอาจารย์เดือนชัยหรือหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ได้เก็บขึ้นรถกระบะ ไปแล้วนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ คันนะคะ เมื่อพระอาจารย์เดือนชัยนะคะ หรือหลวงปู่เดือนชัยเดินไปไหนนะคะ ทุกสายตาของลูกศิษย์ก็จะจับจ้องทุกอริยบทของท่านนะคะ และก่อนที่ท่านจะออกจากวัดนะคะ ท่านก็ได้ ทำพิธีสวดมนต์นะคะ เจริญพรนะคะ แล้วก็ล่ำลาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ ลูกศิษย์บางคนนะคะ มีอาการแปลกๆนะคะ พูดจาแปลกๆนะคะ หลับหูหลับตายกมือไหว้พูดออกมาเป็นเสียงเด็กนะคะ แล้วก็พูดเกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะคะ
หกหนึ่งสี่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 จูปาปูตีกูปาปาจูค่ะอาปูปาจูตีจ้าค่ะ จะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อเที่ยวหมูหมู
หนูเป็นใครลูก หนูเป็นใครครับ
ช้างน้อยไงพ วิกเนศวรจากปางเด็กช้างน้อย
ช้างน้อย มีน้ำแดงไหมฮะ
นี่นี่หนูกินอะไรอยู่จ๊ะ
โอ้ตัวไม้โชยมัน
นี่หนูกินน้ำเหรอ
โดยพูดบอกว่าจะไปกับพ่อจะไปกับพ่อ พูดถึงเลขหกหนึ่งสี่ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าจะไปกับพ่อนะคะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ ขณะที่บรรดาลูกศิษย์นะคะก็คือลูกศิษย์บางคนมีอาการแปลกๆนะคะหลวงปู่เดือนชัยก็ แสดง ทำ อยู่นะคะแล้วก็มีการแจกเหรียญให้ลูกศิษย์ด้วยนะคะ หลังจากทำพิธีสวดมนต์และก็ล่ำลาบรรดาลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็ได้เดินขึ้นรถนะคะแต่ก่อนที่ท่านจะเดินขึ้นรถนะคะ ท่านได้หมุนตัวสามรอบนะคะแล้วก็อ้าปากหาวนะคะ โดยท่านขึ้นรถทะเบียนขอไข่งองูหนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะขอนแก่นนะคะแต่ว่าเมื่อถามท่านท่านก็บอกว่า ทะเบียนหนึ่งเจ็ดหกสี่นะคะเป็นทะเบียนเก่าคันที่ออกรางวัลไปแล้วงวดที่แล้วนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะบรรยากาศที่สำนักสงฆ์ จานคูหินต่างนะคะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เดือนชัยเดินทางมาส่งเป็นจำนวนมากนะคะ ที่ลานสำนักสงฆ์นี่มีรถจอดอยู่ประมาณห้าสิบคันเลยนะคะ ว่ากันว่านะคะการเดินทางออกจากที่พักสงฆ์จังหวัดมุกดาหารตามคำสั่งของคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ของหลวงปู่เดือนชัยนะคะมีลูกศิษย์ลูกหานะคะ เอ่อ เดินทางไปส่งนะคะด้วยรถนะคะประมาณยี่สิบแปดคันเลยนะคะแล้วก็มีรถตำรวจนำทางไปด้วยนะคะ จุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดอุดรธานีนะคะ คือที่บ้านเหล่าหลวงนะคะตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นบ้านพ่อแม่ของหลวงปู่เดือนชัยนะคะหรือเป็นบ้านเกิดของท่านนะนะคะ โดยหลวงปู่เดือนชัยนะคะเดินทางไปถึงที่ บ้านเหล่าหลวงเนี่ยนะคะประมาณตอนกลางคืนประมาณวันที่สิบแปดตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่บ้านเหล่าหลวงนะคะก็จะเป็นสำนักสงฆ์ที่ท่าน สร้างไว้นะคะซึ่งกำลังก่อสร้างนะคะเป็นสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านนะคะเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะคะ เป็นที่ดินของหลวงปู่เดือนชัยนะคะที่แม่ยกให้นะคะซึ่ง กำลังก่อสร้างสำนักสงฆ์อยู่นะคะ และก็มีกุฏิชั้นเดียวนะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะข้างกำแพงกุฏิมีการลงยันอักขระข้างในเป็นรูปหัวใจติดปีกนะคะคาดว่าเป็นยันที่หลวงปู่เขียนไว้ข้างกำแพงกุฏิแห่งนี้นะคะ ก็ห่างออกไปประมาณสี่สิบเมตรนะคะพบว่ากำลังก่อสร้างห้องน้ำอยู่สองหลังนะคะนี่คือบรรยากาศภายใน สำนักสงฆ์ของ หลวงปู่เดือนชัยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะก่อนที่ หลวงปู่เดือนชัย จะขึ้นรถเดินทางออกจากที่พักสงฆ์ถ้ำจานคูภูหินต่างจังหวัดมุกดาหารนะคะ มีชาวบ้านคนหนึ่งนะคะเดินทางมาจากอุบลราชธานีนะคะ นำโฉนด ที่ดินมาให้ หลวงปู่เดือนชัยทำพิธีให้นะคะ เพราะว่าเขาอยากขายที่ดินนะคะได้อยากขายที่ดินให้ได้นะคะซึ่งหลวงปู่ก็เอาไปเขียนอะไรบางอย่างลงไป โฉนดที่ดินนะคะแล้วก็ยื่นให้เจ้าของนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าของซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะก็เดินทางกลับนะคะ แต่ว่ามีผู้สื่อข่าวนะคะ โทรไปหานะคะแล้วก็ได้ตัวเลขนี้มาเลยนะคะโดยเจ้าของโฉนดที่ดินบอกว่า พระอาจารย์เดือนชัยเขียนให้ ตัวเลขนี้เลยนะคะสี่ห้าเจ็ดนะคะ นอกจากนี้นะคะช่อง สาม เอ ของเราได้รวบรวมนะคะ อักขระตัวเลข หรือสิ่งที่ท่านเขียนในกระดาษต่างๆมาให้ท่านรับชมด้วยนะคะนี่เลยนะคะ ซึ่งดูด้วยสายตาคร่าวๆจะได้เห็นเลขดังนี้นะคะจะเป็นมองเป็นเลขแปดเลขหกเลขศูนย์นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญทำไว้แล้วนะคะว่า สิ่งที่พระอาจารย์เดือนชัยหรือหลวงปู่เดือนชัยเขียนไว้นะคะจะเป็นเลขหกศูนย์แปด หกแปดห้า หกศูนย์หกแปด แปดศูนย์แปดห้านี่นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ